อ่าเย็นๆนิดนึงนะคะแม่ค้าใส่ให้แล้ว ลูกค้าไม่ต้องใส่จ้า เย็นๆนิดนึงนะครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ
สวัสดีกับเช้าวันที่สองครับ เราก็ตื่นแต่เช้าเลยมาเที่ยวกันที่นี่ครับ สะพานมอญครับ สะพานไม้อุตตมานุสรณ์เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศข้างในกันครับก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปนั่งเรือชมวัดกันต่อครับ ไปเลย มีทริคมาแนะนำนะครับ ให้เรามาสะพานมอญแต่เช้า จะได้ทันใส่บาตรพระในตอนเช้าครับ นอกจากนี้แล้วที่นี่ก็ยังมีบริการให้เช่าชุดประจำท้องถิ่นใส่ด้วย เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศกันเลยครับ เมื่อเราเดินเข้ามา เราจะเจอกับตู้รับบริจาคที่ตั้งอยู่ด้านหน้า ซึ่งเราสามารถบริจาคได้ตามศรัทธา เพื่อใช้สำหรับปรับปรุงซ่อมแซมสะพานครับ ระหว่างที่เดินชมสะพานก็จะขอเล่าประวัติของสะพานมอญให้ฟังครับ สะพานมอญหรือสะพานอุตตมานุสรณ์เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาว แปดร้อยห้าสิบ เมตร และเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับสองของโลก รองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศพม่า ตรงนี้เดินมาก็เจอกับสาวนะครับ งั้นก็ขอถ่ายรูปกับสาวสักหน่อย น้องเขาโพสท่าเก่งมากเลยครับ นึกว่าใหม่ดาวิกามาเอง โพสหลายท่ามาก ส่วนผมท่าเดียวเที่ยวทั้งวัน มาฟังประวัติกันต่อนะครับ สะพานมอญเป็นสะพานที่ใช้ข้ามแม่น้ำซองกาเลีย สร้างขึ้นโดยดำริของหลวงพ่ออุตตมะ เจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม ระหว่างปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อให้คนไทย มอญกะเหรี่ยงได้สัญจรไปมาหาสู่กัน ซึ่งสะพานมอญใช้เวลาในการสร้างทั้งหมด สอง เดือน โดยไม่ใช้เครื่องจักรช่วยเลย ใช้แต่แรงงานชาวบ้านที่มาช่วยกันด้วยความศรัทธาครับ ตรงนี้ไม่มีคนเลยครับ งั้นก็ขอเดินแอคเป็นในแบบสักหน่อย เผื่อจะไปแข่งกับมาริโอเมาเลอร์เขาได้ ส่วนผมก็ณัฐพลเมาเหล้า ตรงนี้วิวสวยครับ งั้นก็จัดไปสัก สองสามรูป เห็นสะพานมอญสวยงามและแข็งแรงแบบนี้นะครับ แต่ในอดีตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าห้าหก ได้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลา สาม วัน ทำให้สะพานมอญได้ขาดออกเป็นสองท่อนเสียหายกว่า หนึ่งร้อย เมตร แต่ชาวบ้านกับราชการได้ช่วยกันซ่อมแซมจนกลับมาใช้ได้ดีจนถึงปัจจุบันครับ มาเดินดูบรรยากาศกันต่อครับ ขอบอกว่าสุดยอดจริงๆ บรรยากาศอย่างสวยอะครับ ถ้าเพื่อนๆมาที่สังขะยังไงก็ต้องอย่าพลาดกับที่นี่นะครับ สะพานมอญนี่ก็คือเรือที่เราจะไปนั่งชมวัดสามวัดนะครับ เดี๋ยวเดินสะพานมอญเสร็จแล้วเราจะไปนั่งเรือชมวัดกันต่อครับ
อากาศกันนะคะ
กิจกรรมอีกอันหนึ่งที่ต้องมาที่สะพานไม้นะครับ ก็คือทาแป้งนะครับ เดี๋ยวเรามาทาแป้งกันครับ
เอาลายแบบไหนเลือกได้นะครับ สนใจก็เลือกได้ อันนี้ลายดั้งเดิมนะครับ
เอาลายดั้งเดิมได้ครับ
ครับผมได้ค่ะ อ่า เย็นๆนิดนึงนะคะแม่ค้าใส่ให้แล้ว ลูกค้าไม่ต้องใส่จ้า เย็นๆนิดนึงนะครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ
เดินมาจนจะสุดสะพานแล้ว ซึ่งฝั่งนั้นก็คือฝั่งชาวมอญครับ เมื่อเราข้ามไปฝั่งมอญจะมีของขายมากมาย อย่างเช่นของกิน ของใช้ รวมทั้งร้านอาหารยามเช้าให้เรานั่งกินครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันว่ามีอะไรน่าซื้อกลับมากันบ้าง แนะนำครับที่ฝั่งมอญมีทั้งของกินและของใช้หลากหลายมาก เตรียมเงินมาเยอะๆก็ดีครับ น่าจะถูกใจสายช้อปปิ้งอย่างเราๆครับ เดินมาเจอของโปรดครับกับขนมตุ๊บตับ อย่างนี้ต้องจัดซะหน่อย ส่วนนี่เป็นร้านขึ้นชื่อนะครับ กับร้านโจ๊กนั่งยอง เป็นร้านยอดฮิตที่คนมาที่สะพานมอญจะชอบมาต่อคิวกินกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการมาเดินเล่นที่สะพานมอญบรรยากาศสวยมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปล่องเรือชมสามวัดนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่องเสาร์อาทิตย์ไม่ติดบ้านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับอันนี้วัดศรีสุวรรณรามนะเป็นวัดชาวพุทธกะเหรี่ยงดั้งเดิมนะสมัยก่อนนี่จะเป็นชุมชนกะเหรี่ยงเก่าดั้งเดิมนะครับโบสถ์นี้นะฮะช่วงมีนาเมษาอย่างเดียวนะครับถึงจะโผล่นะครับถ้าช่วงน้ำเต็มนะโบสถ์นี้จะจมอยู่ใต้น้ำประมาณสามถึงสี่เมตรนะครับผม นี่เป็นโบสถ์ชาวพุทธดั้งเดิม โบสถ์นี้ก็จะมีเฉพาะตัวโบสถ์อย่างเดียวนะครับบางทีมีนาเมษานะเราก็เดินได้นะครับบางปีก็เดินไม่ได้นะครับ ปีแล้ว